โอเคฮะเขาเป็นนักต่อสู้หรือว่า boxing นะฮะนักมวยไทยป่ะ อยู่ค่ายอะไรนะ
ลูกทับฟ้า
ลูกทัพฟ้า
อ่อนนุชหกห้า
อ๋ออ่อนนุชหกห้านะเจ้าของปากสิบมิลครับวันนี้ซึ่งเขาจะขยาย ที่จริงแล้วปากนี่มันขยายมาแล้วแหละแต่พอดีว่าต่อยมวย
ต่อยมวยแล้วถอดออก
อ๋อใส่คืน
ถอดไปหลายชั่วโมงรูรูมันหดลง
รูมันหดลงใส่ไม่ได้อ๋อก็ใส่ใหม่นะฮะแต่วันนี้ก็ยังเหลือน้อยมากนะฮะจะขยายเพิ่มเป็นสิบมิลเหมือนเดิมโอเคไหม
ยัดจิวไม่เข้า โอเค
นะขยายสิบมิลเหมือนเดิมจะหล่อขนาดไหนตามน้องโจ้มาครับ
เอาแล้วเหรอพี่
เอาแล้วครับนะ เฮ้ยมันโอ้เหลือหลายมิลอยู่นะ
อืมเจอ
เจ็บอยู่ครับ ขยายอย่าง ขยายขยายขยาย ขยิกยักขยิกเจ็บ
เรียบร้อยแล้วพี่
เรียบร้อย
เลือดเหรอ
ไม่มีแล้วเลือด เลือดไม่มี เรียบร้อยครับ โอเคครับอ่ะนะฮะสิบมิลเรียบร้อยครับนะฮะโจ้ยกกระจกดูโอเคเหมือนเดิมไหมโอเคครับนะ ครับใครที่ชอบแนวนี้ฮะบอกได้เลยว่าสุดยอดจริงๆผู้ชายคนนี้นักมวย boxing ของเรานะฮะพอใจนะโจ้
พอใจพี่
เจ็บมากไหม
ก็เจ็บอยู่พี่
เออดีดี
ทนได้
นะฮะสะใจดีอ้าวอย่างนี้ฮะบ๊ายบายท่านผู้ชมหน่อยครับโอเคครับนะฮะ